สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังนะคะ ทุกๆท่านเลย วันนี้นะคะมาพบกับช่องรับเหมาพระบ้านค่ะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสอง แล้วนะคะพี่ๆ มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้ วันนี้มาในราคาเดียวทั้งหมดเลยนะคะ องค์ละ ห้าร้อย บาทค่ะ ขอให้พี่ๆดูให้ใช่ให้ชอบให้ถูกใจนะคะ แล้วค่อยปิด ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ โทรสายด่วนหาน้องเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ พี่ๆ สามารถแอดไลน์เป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนแอดไลน์เป็นเบอร์โทรไม่ติดสามารถแคปหน้าจอตอนนี้สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยค่ะ พระทุกรายการนะคะจะเป็นพระของทางที่บ้านน้องเอง องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิดน้องต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ พี่ๆวันนี้นะคะ อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ รบกวนเวลาพี่ๆไม่นานเลย ไปแบบกันรวดเร็วเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ พี่ๆก็เหมือนเดิมเลย ทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจน สมมติว่าพี่ๆสนใจนะคะ ต้องการปิดรายการนี้หมายเลขที่ สี่สิบแปด ให้พี่ๆแจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เอ่อ อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสอง ช่องรับเหมาพระบ้านนะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้เลย น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่าน ได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอน ห้าสิบ รายการวันนี้นะคะ พี่ๆพร้อมมาให้พี่ๆรับชมกันแบบยาวๆเลย มีทั้งเนื้อดินชินผงรูปหล่อนะคะ เครื่องรางสวยๆ องค์ละ ห้าร้อย บาทแถมจัดส่งให้ฟรีทุกบ้านด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มต้นรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะ
รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆองค์นี้เลยจะเป็นช้างนะคะ องค์นี้จะเป็นช้าง เป็นพระเก่าๆเดิมๆนะคะ ของทางที่บ้านน้องเองค่ะพี่ๆจะเป็นพระเก่าๆเดิมๆนะคะ ของทางที่บ้านน้องเองนะเอ่อองค์นี้นะคะน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทเนาะจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ๆรายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่อหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ที่ชัดเจนกว่านี้ พี่ๆนะคะสามารถทักไลน์น้องนะคะ เข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรที่น้องแจ้งไปหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาหาแอดมินได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สององค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญจะเป็นเหรียญปีสองสี่แปดศูนย์นะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ พี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานค่ะ ด้านหลังเป็นหลังรอยจานดูชัดเจนแบบนี้เลยเหรียญด้านหน้าดูคมดูชัดนะคะ เหรียญด้านหน้าดูคมดูชัดเลยน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่สองต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามค่ะองค์นี้จะเป็นเหรียญเช่นกันนะคะพี่ๆลงยาสวยงามเลยองค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะลงยาสวยงามหน้ากากทองใบหน้าดูคมดูชัดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม ด้านหลังนะคะจะมียันนะคะและตัวหนังสือนะคะดูชัดเจนมากๆมีตัวหนังสือนะคะและยันนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยส่วนด้านหน้านะคะพี่ๆจะเป็นหน้ากากทองนะคะเหรียญดูคมชัด องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยค่ะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มองค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สามต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่สี่ค่ะองค์นี้ไม่ทราบที่รายละเอียดรอบองค์นะคะดูชัดเจนมากๆรายละเอียดรอบองค์นะคะดูชัดเจนนะคะสวยงามมากๆเลยด้านหลังนะคะจะเป็นหลังรอยจานค่ะด้านหลังเป็นหลังรอยจานนะคะดูชัดเจนองค์นี้เป็นพระเก่าๆเดิมๆของทางที่บ้านสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะน้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ห้าค่ะองค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่นะพี่ๆเป็นพระเก่าๆเดิมๆเลยของทางที่บ้านน้องเองรายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนประมาณนี้เลยรายละเอียดนะคะพี่ๆจะดูชัดเจนนะคะประมาณนี้เลยนะคะน่าเก็บสะสมมากๆองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มพี่ๆท่านไหนที่กังวลใจนะคะหรือว่าเอ่อไม่สะดวกโอนสามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางได้เลยนะคะรอรับสินค้าหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่หกค่ะองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญอีกเช่นกันค่ะพี่ๆปีสองสี่เจ็ดสองเป็นปีสองสี่เจ็ดสองนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยด้านหลังนะคะจะเป็นหลังรอยจานนะคะพี่ๆเป็นหลังรอยจานหลังยันตัวหนังสือนะคะเป็นแท่งดูชัดเจนมากๆน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีพี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังตามหาเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะเมืองพิจิตรนะคะรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่เจ็ดหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเอ่อเหรียญอาจารย์นะคะเกษมเขมโกเป็นเหรียญพระอาจารย์เกษมเขมโกนะคะพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆแบบนี้สวยงามมากๆด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือรอยจานนะคะพี่ๆตัวหนังสือนะคะดูชัดเจนมากๆเลยเป็นปีสองห้าหนึ่งสี่จะเป็นปีสองห้าหนึ่งสี่นะพี่ๆนะรายละเอียดนะคะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆใบหน้าดูคมดูชัดพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยองค์นี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่แปดนะหมายเลขที่แปดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อทวดองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะพิมพ์พุทธซ้อนนะคะท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะคะพี่ๆเหรียญดูคมชัดแบบนี้เลยองค์นี้นะคะจะเป็นด้านหน้านะคะเหรียญดูคมชัดแบบนี้ส่วนด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็น เจ ดี ปีสองห้าศูนย์เก้านะคะพี่ๆเป็น เจ ดี นะคะที่ระลึกนะคะแด่ผู้อุปการะนะคะงานเดือนห้าทุกปีเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแล้วพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่เก้าค่ะพี่ๆ หมายเลขที่เก้านะคะ องค์นี้นะคะไม่ทราบที่มาพร้อมกับกรอบเดิมๆเลย ไปพร้อมกับกรอบเดิมๆเลยนะคะ นี่เลยเหรียญนะคะจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแบบนี้แล้วค่ะพี่ๆ เหรียญนะคะเป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ จะเป็นหมายเลขที่เก้า ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบ องค์นี้นะคะจะเป็นเต่านะคะพี่ๆ เป็นเต่าหลวงปู่หลิว เป็นเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวนะคะ ลงยาสวยงามใบหน้าดูคมชัด ใต้ฐานนะคะจะเป็นยัน <coughs> ใต้ฐานนะคะจะเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่สิบ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด องค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่เช่นกันนะ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยัน รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนประมาณนี้เลย เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบสอง องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด ลงยาสวยงาม เป็นลงยานะคะ ธงชาติไทยแบบนี้เลย ใบหน้านะคะดูคมดูชัดมากๆ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลัง เอ่อ เป็นหลังยัน เป็นหลังตัวหนังสือนะคะ เป็นแท่งดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนเป็นลูกศิษย์นะคะ พี่ๆท่านไหนเป็นลูกศิษย์ เอ่อ ของหลวงปู่ทิมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย เบอร์โทรน้องนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ หมายเลขที่สิบสองต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบสาม องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย เหรียญจะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่แบบนี้เลย หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้านะคะดูคมดูชัดเลย ด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นหลังยันตัวหนังสือเป็นแท่งดูชัดเจนมากๆ องค์นี้เป็นหมายเลขที่สิบสาม น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบสี่ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหน้ากากทองค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลัง เอ่อ เป็นหลังยัน ด้านหลังเป็นหลังยันและตัวหนังสือนะคะ เป็นแท่งชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้ พี่ๆทักไลน์น้องเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ องค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ หมายเลขที่สิบสี่ ต่อไปค่ะ หมายเลขที่สิบห้านะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อกวย องค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายละเอียดรอบองค์ประมาณนี้เลย จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆรายละเอียดรอบองค์ค่ะประมาณนี้เลยนะคะน่าเก็บสะสมมากๆน้องแบ่งปันให้ราคาองค์นี้นะคะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทน้องจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มพี่ๆท่านไหนนะคะไม่สะดวกโอนสั่งเป็นปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรับของที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะรอสินค้าประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะพี่ๆได้รับสินค้าตรงปกอย่างแน่นอนต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบหกองค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อทวด องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดนะเนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองแบบนี้เลยใบหน้าดูคมชัดเนื้อเป็นเนื้อสำริดทองนะคะใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือ ด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นหลังหนังสือนะคะดูชัดเจนแบบนี้น้องแบ่งปันให้ราคาองค์นี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะสภาพสวยสมบูรณ์เลยใบหน้าดูชัดเจนมากๆพี่ๆท่านไหนอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมพี่ๆโทรเข้ามาหาน้องได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ค่ะพี่ๆหมายเลขที่สิบหก ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดองค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่นะเนื้อเป็นเนื้อสำริดทองนะคะรายละเอียดดูชัดเจนมากๆเนื้อนะคะจะเป็นเนื้อสำริดทองรายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนนะคะน่าเก็บสะสมมากๆเลยน้องแบ่งปันให้นะคะราคาองค์นี้อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะองค์นี้เป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบแปดองค์นี้นะคะพี่ๆจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะรายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะน่าเก็บสะสมมากๆรายละเอียดนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยใต้ฐานนะคะพี่ๆจะมีรอยจานชัดเจนค่ะใบหน้าดูคมชัดองค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะหมายเลขที่สิบแปด ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าหมายเลขที่สิบเก้านะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อสำริดทองเป็นเนื้อสำริดทองนะคะสวยๆแบบนี้เลยใบหน้าดูคมชัดด้านหลังนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะรายละเอียดชัดเจนแบบนี้เลยสภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้น้องแบ่งปันให้เช่นกันค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนนะคะสามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหมายเลขที่ยี่สิบนะคะพี่ๆองค์นี้ไม่ทราบที่ค่ะแต่ว่ารายละเอียดนะคะรอบองค์ชัดเจนมากๆองค์นี้ไม่ทราบที่ค่ะแต่ว่ารายละเอียดนะคะดูชัดเจนใบหน้าดูคมชัด นะคะพี่ๆรายละเอียดรอบองค์ค่ะจะเป็นประมาณนี้เลยน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆค่ะองค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อทวด องค์นี้นะคะพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะใบหน้าดูชัดเจน เป็นหลวงพ่อทวดนะคะใบหน้าดูชัดเจนแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆรายละเอียดนะคะดูสวยสมบูรณ์มากๆเลยด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังเตารีดแบบนี้เลย ไม่มียันไม่มีโค้ดนะคะ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดพี่ๆท่านไหนอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้พี่ๆทักไลน์แอดมินเข้ามากันได้เลยไลน์นะคะจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์โทรศัพท์เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะองค์นี้ไม่ทราบที่มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบนะคะเดิมๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆแบบนี้น้องแบ่งปันให้ราคาองค์นี้อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้น้องไม่ทราบที่เช่นกันค่ะพี่ๆใบหน้าดูคมดูชัดรายละเอียดดูชัดเจน ใบหน้านะคะดูคมดูชัดนะคะรายละเอียดดูชัดเจนเลยองค์นี้น้องแบ่งปันให้ค่ะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะสภาพสวยเดิมเอ่อสภาพสวยๆนะคะเดิมๆแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องด่วนๆเลยนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามต่อไปค่ะหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญอาแปะลงสีเป็นเหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะพี่ๆสภาพสวยสมบูรณ์ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังตัวหนังสือค่ะ ด้านหลังเป็นหลังตัวหนังสือนะคะเหรียญดูคมชัดตัวหนังสือเป็นแท่งชัดเจนองค์นี้น้องให้แบ่งปันไปเลยราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มองค์นี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะองค์นี้ไม่ทราบที่ใบหน้าดูคมชัดค่ะพี่ๆมวลสารอ่ามวลสารนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะทั่วทั้งองค์ นะคะรายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะใต้ฐานนะคะไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะเป็นพระเก่าๆเดิมๆของทางที่บ้านน้องเองให้ราคานะคะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะหมายเลขที่ยี่สิบหก ไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเนื้อเป็นเนื้อเงินใบหน้านะคะดูคมชัดแบบนี้เลยใบหน้านะคะดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะน่าเก็บสะสมมากๆด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทน้องจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มพี่ๆท่านไหนนะคะไม่สะดวกโอนนะคะสามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรับของที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะรอรับสินค้าประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะพี่ๆรอรับของประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะคะช่องของเรานะคะเอ่อรับประกันนะคะสินค้าตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนและที่สำคัญเลยส่งพัสดุนะคะทุกวันเลยต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะองค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญเอ่อวัดสแกศรีอยุธยาปีสองห้ ห้าสามหนึ่ง เป็นเหรียญลงลงยานะคะพี่ๆเหรียญลงยาหน้ากากทองนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ เป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่เลยนะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขที่ ยี่สิบแปด นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญ อ่าองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญปี สองสี่แปดสี่ ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญปี สองสี่แปดสี่ นะคะ องค์นี้นะคะน้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน ตัวหนังสือนะคะ เป็นแท่งดูชัดเจนแบบนี้เลย เหรียญดูคมดูชัด ใบหน้าดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์นะคะ พี่ๆเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระกิ่งวัดบวรนิเวศ เนื้อเป็นเนื้อสำริดทองนะคะพี่ๆเป็นเนื้อสำริดทองใบหน้าดูคมชัด รายละเอียดรอบองค์นะคะ สวยงามแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย องค์นี้นะคะจะเป็นอ่าพระ จะเป็นพระกิ่งวัดบวรนิเวศนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันค่ะ อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท น้องจัดส่งให้ฟรีนะ หมายเลขที่ ยี่สิบเก้า ต่อไปค่ะ หมายเลขที่ สามสิบ นะคะ องค์นี้นะคะ พี่ๆ องค์นี้จะเป็นพระโสธรปี สองห้าศูนย์ศูนย์ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนมากๆ องค์นี้นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลย รายละเอียดดูชัดเจน น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท น้องจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะ เบอร์โทรนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ พี่ๆ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ สามสิบ ต่อไปนะคะ หมายเลขที่ สามสิบเอ็ด นะคะ พี่ๆค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ วัดฉลอง ปี สองสี่ นะคะ จะเป็นปี สองสี่แปดหก นะคะ พี่ๆเป็นเหรียญนะคะ เป็น เอ่อ เป็นเหรียญดูคมดูชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัด น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ พี่ๆ เป็นหลังหนังสือ ตัวหนังสือเป็นแท่งดูชัดเจน พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์นะคะ เป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ สามสิบเอ็ด ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ สามสิบสอง หมายเลขที่ สามสิบสอง นะคะ พี่ๆ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธรเช่นกัน ปี สองห้า ศูนย์ศูนย์ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะพี่ๆดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบสาม หมายเลขที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อรมดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นใบหน้าหลวงปู่ทิม ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง ใบหน้าดูคมชัดน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสี่หมายเลขที่สามสิบสี่นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะเอ่อเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลย ให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยัน ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยค่ะ อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท น้องจะส่งให้ฟรี เป็นหมายเลขที่สามสิบสี่ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระเก่าๆเดิมๆเลยของทางที่บ้านน้องเอง รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ไม่มียันหรือว่ารอยจานนะ มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆ น้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยค่ะ อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ หมายเลขที่สามสิบห้า ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบหกค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงปู่โต๊ะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ พร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินนะคะ สวยงามแบบนี้เลย ไปพร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินนะคะ สวยงามแบบนี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์นะคะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ พี่ๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ด หมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นพระผงนะคะ พิมพ์ขี่ไก่ องค์นี้จะเป็นพระผงนะคะ พิมพ์ขี่ไก่นะคะ พี่ๆ มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆ ลงยาสวยงาม มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมนะคะ ลงยาสวยงาม สภาพด้านในนะคะ สวยสมบูรณ์ ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ หมายเลขที่สามสิบเจ็ด ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่สามสิบแปด หมายเลขที่สามสิบแปดนะคะ พี่ๆ รายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมชัด หมายเลขที่สามสิบแปดนะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะ เนื้อนะคะจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหลังพญาครุฑนะคะ ชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย องค์นี้นะคะ เป็นหมายเลขที่สามสิบแปด ราคาห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเก้าค่ะ หมายเลขที่สามสิบเก้าองค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่เป็นเนื้อสำริดทองสภาพสวยสมบูรณ์ เป็นเนื้อสำริดทองนะ สภาพสวยสมบูรณ์เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนด่วนๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะหมายเลขที่สี่สิบค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งแปด เป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ใบหน้าดูคมชัดมากๆ ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังอรอยจาน เป็นหลังยัน เป็นตัวอักขระนะคะพี่ๆ ดูชัดเจนแบบนี้เลย มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบนะคะ ลงยาสวยงาม มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบนะคะ ลงยาสวยงามแบบนี้ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดทอง สภาพสวยๆเลยค่ะพี่ๆ เอ่อองค์นี้นะคะจะมีรอยจานรอบองค์ค่ะ จะมีรอยจานนะคะ รอบองค์แบบนี้เลย แบ่งปันให้นะคะ ราคาห้าร้อยบาทเช่นกัน ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ หายากมากๆแล้วนะคะ พี่ๆองค์นี้หายากมากๆแล้วนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสองค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวด องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ใบหน้าดูคมชัด เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆ จะเป็นหลังเตารีด องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเช่นกัน จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบสอง ต่อไปนะคะ หมายเลขที่สี่สิบสามนะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบที่นะ มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆแบบนี้เลย พี่ๆดูมวลสารนะคะ ดูชัดเจนมากๆ มวลสารนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ ไม่มียันหรือว่ารอยจานนะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่สี่สิบสามค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสี่ หมายเลขที่สี่สิบสี่นะคะ พี่ๆ องค์นี้น้องไม่ทราบที่เช่นกัน รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนมากๆ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆเลย ด้านหลังนะคะ พี่ๆ ด้านหลังนะคะ รายละเอียดจะเป็นประมาณนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะบูชาต่อนะคะ ทักเข้ามาหาน้อง อ่า ทักเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ พี่ๆ องค์นี้เป็นหมายเลขที่สี่สิบสี่นะ ราคาห้าร้อยบาท ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบห้าค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จเนื้อสำริดทองนะคะสวยๆแบบนี้เลยสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆเลยพี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังตามหาองค์นี้อยู่รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยสภาพสวยมากๆสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้ไม่มีที่ติเลยน้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทหมายเลขที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปค่ะหมายเลขที่สี่สิบหกองค์นี้เป็นพระปิดตา หมายเลขที่สี่สิบหกนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตานะรายละเอียดนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะทั่วทั้งองค์ รายละเอียดนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ๆทั่วทั้งองค์เลยผิวจะเป็นผิวแห้งธรรมชาติมวลสารดูชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะหมายเลขที่สี่สิบแปดองค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน เนื้อเป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆรายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจน เนื้อนะคะจะเป็นเนื้อดินรายละเอียดนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยสภาพสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นเลยนะคะหมายเลขที่สี่สิบเจ็ด ต่อไปค่ะหมายเลขที่สี่สิบแปดนะคะองค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่เช่นกันค่ะพี่ๆเป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะเนื้อจะเป็นเนื้อดินนะคะรายละเอียดจะดูชัดเจน รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆน้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปค่ะหมายเลขที่สี่สิบเก้าค่ะพี่ๆขาหมายเลขที่สี่สิบเก้านะคะองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่รายละเอียดรอบองค์ค่ะดูสวยงามมากๆรายละเอียดรอบองค์นะคะดูสวยงามมากๆเลยพี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังตามหาองค์นี้อยู่นะคะรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเก้าต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ห้าสิบ หมายเลขที่ห้าสิบนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะรายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนเลย สภาพสวยสมบูรณ์ รายละเอียดรอบองค์นะคะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน้องไม่ทราบที่นะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะอยากบูชาองค์นี้นะคะสามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่น้องแจ้งไปได้เลยค่ะพี่ๆรายละเอียดดูชัดเจนเลย รายละเอียดนะคะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะรีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์นะคะพี่ๆเป็นหมายเลขที่ห้าสิบนะคะ
ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆก็ครบทั้งหมดห้าสิบรายการแล้วน้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้อยู่นะคะอย่าลืมโทรหาน้องสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะจะมีพระอะไรสวยๆนะคะมาให้พี่ๆรับชมกันบ้าง อ่าอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ไว้ด้วยนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะใน อี พี ต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ต้องอ่าต้องขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ